เอาละกำลังจะเริ่มแล้วนะครับคู่ระหว่างสดกับ ICO นะฮะ
ชั้นสองนี่ขึ้นบันไดได้ป่ะ
โอเคครับสิบวิครับ เอาแล้วครับจะเริ่มนะครับ ห้า เอาแล้วฮะเริ่มแล้วครับคู่ระหว่างสดกับ ICO นะฮะ พยายามโหทางฝั่งสดมีต้นไม้ปลูกมาด้วยนะครับ ICO นี่เป็นธงสีดำนะฮะสดสีฟ้านะครับตามเห็นในภาพ
เอาก็มันไม่มีอ่ะ
สดพยายามยึดแลนนะยึดโซนด้านบนนะตอนนี้สดยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแล้วครับยังไงสดยึดได้แล้ว ICO จะขยับหรือเปล่าถ้าไม่ขยับตอนนี้เสียเปรียบมากนะฮะ ICO เริ่มขยับมาแล้วแล้วยังไงมองแหลมกระโดดกลับเข้าไปได้นะฮะสดติดบ้านเยอะมากเลยครับตอนนี้ ยังไงครับดู ICO ว่าจะใช้แผนโถมหรือเปล่ายังไงแล้วมีไนท์ตัวหนึ่งแหลมเข้ามายังรอดอยู่โอเคครับยังสู้กันอยู่ยังไงแล้วเหมือน
เอสเอ็มแซด ขึ้นมาชั้นสองหน่อยครับ เอาแล้วแมท
ICO จะโถมนะครับตอนนี้ยังไงอาชูราชไปแล้วตัวหนึ่งข้างบนเมื่อกี้โอ้โหมองไม่ทันยังไงครับ ขุดไม่ได้แอบก่อนกรรมการแอบครับเรียบร้อยครับเหมือน ICO จะเล่นแผนเอาไนท์ดวงนะครับ ตอนนี้เหมือนสดกำลังจะ แย่เลยฮะดูจากสถานการณ์ตอนนี้ โอ้โหขุดกันรัวๆนะฮะกรรมการไม่มีที่ยืนกันเลยยังยืนค้ำกันอยู่นะฮะแต่ว่าดูจาก
ภาพสวยกว่าเดิมด้วยตอนแรกภาพไม่โหด
รูปลักษณะแล้วสดน่าจะเสียเปรียบนะครับ
พี อาร์ วี อาร์ วี
โดนเก็บเรียบร้อยนะยังอยู่ยังมีเหลืออยู่นะฮะสดในสดถือว่าแข็งทีเดียวเลยนะครับ
ก็โหลดดีเกมมันเข้าถึงง่ายไง
แต่รูปเกมแล้วดูทางฝั่งของ ICO น่าจะได้เปรียบกว่านะตอนนี้สดน่าจะหายไปเยอะนะฮะจากการโถมของไนท์เมื่อกี้
มีคนไทยก็หายไปแล้ว
แล้วยังไงครับยังไหวอยู่ตอนนี้ยังไงแล้วมีไนท์ไหลเข้าไปในตัวยังไงโบได้ไหม โบไปแล้วโบในดงมีไหลไปอีกตัวแล้วโบโบโบเข้าไปเหมือนจะสั่งโถมนะตอนนี้แล้ววิขึ้นสูงแล้วครับจากโซนแล้วตอนนี้แรงกระจายแล้วฮะ
แต่ไม่น่าโปรโมทเยอะได้เหรออาร์ วี
สดยังสู้อยู่นะครับยังไม่หมดทั้งคู่ดูสูสีกันมาก แล้วยังไงครับ ICO สั่งโถมแล้ววิขึ้นสูงแล้วครับสดพยายามเล่นโซนถอยนะค่อยๆขยับมาขยับมาและไนท์ของสดเหลือตัวเดียวครับตัวสุดท้าย
เอาวีแม่งตีก็ได้ตังค์ไอ้นี่ต้องล้าถึงได้ตังค์
ยังไงครับตัวสุดท้ายร่วงไหม
เออเกม
นี่ไง ICO ไล่เก็บอยู่ครับตอนนี้ ICO ไล่ไล่โถมแล้ว
ต้องล้าถึงได้ตังค์เอาวีแค่ตีก็ได้ตังค์
แต่ยังเก็บได้อยู่นะครับ ICO ไอสดยังเก็บได้อยู่นะฮะค่อยๆเก็บไปทีละตัวแต่ว่าอย่างนี้
อู้
ดูจากรูปเกมแล้วไม่ไหวเลยฮะจนมุมนะครับเรียกได้ว่า
เออเกมนี้ฮัลโหลกูตาย รอดยากสัตว์อะ
ICO เก็บไปแต้มแรกนะฮะ โอ้โห โถมขนาดนี้เรียบร้อยโดนต่อยตายต่อหน้าเลยครับกรรมการ
โอ้ยที่นี่อย่างเหี้ยเลย มีตันมีผักที่อะไรก็ไม่รู้
นี่ฮะเหลืออีกสี่ตัวครับยังสู้นะฮะแข็งแล้ว เรียบร้อยค่อยมองค่อยไล่ต่อยเก็บทีละตัวยังไงอีกสองตัว สู้ครับ ไม่ไม่กลับใช่ไหมบอกว่าไม่กลับใช่ไหมยังไงครับตัวสุดท้ายเลมอน เลมอนเรียบร้อยฮะตายกลับไปแล้วนะฮะ อ่าคนดูนี่แข่งกันพรึบ โอเคครับ ICO นำไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับ เอาละครับผม คู่ที่สองนะฮะระหว่าง ICO กับสดนะครับตอนนี้ ICO นำก่อนนะหนึ่งแต้ม เราไปดูกันว่าซ้ายมรณะนี่จะใช้ได้หรือเปล่าที่ ICO ตบไปแล้วนะฮะทางฝั่งซ้ายไม่มีผลนะครับสิบวิครับ เอาละครับสิบวินะฮะสิบวิสิบวิ ห้าสี่สามสองหนึ่งเอาละครับเริ่มแล้วครับผมระหว่างสด ICO โอ้โหแล้วดูเสกครับยังไงโหเสกเดินถ้าผมตกใจเลยฮะ แหลมมากนะครับเมื่อกี้เดินมาถ้าโดนล้วงไปนี่จบเลยยังไง ยังไงแล้วเหมือน ICO เล่นยังไงเหมือนจะโถมเร็วหรือว่าไหลครับยังไงตัวนี้ติดเรียบร้อยโดนต่อยไม่ตายฮะ ICO มาส่งไหนมาค้ำนะครับ ICO บุกนะฮะ ดูจากโซนเลยครับ สดนี่ยืนห่างจากไนท์ประมาณ สี่ห้า ช่องเลยแล้วยังไงครับเสกโอ้โหเสกแหลมขึ้นมาแลนได้แล้วฮะจะยึดโซนด้านบนหรือเปล่าครับ ICO ตอนนี้กรรมการยืนดูอยู่ข้างใกล้เขาใกล้ชิดหน่อยฮะ โอ้โหตอนนี้ไล่โบกันแล้วครับ ICO โบกับสดอยู่ยังไงแล้วเหมือน ICO จะหมดหรือเปล่าครับรอบนี้ ยังไงฮะ ดูจากธงดูน้อยๆนะครับ อยู่ที่ไนท์นะฮะไนท์ใครจะหมดก่อนกันแล้วเหมือนไนท์ ICO จะหมดหรือเปล่าครับ ยังไงมองมาล้วงล้วงไม่ออกครับ ทั้งคู่พยายามเล่นโซนเดินไปเดินกันมานะฮะ เอาแล้วครับตอนนี้ไนท์จะหมดแล้วนะฮะดูจากรูปธงตอนนี้ ICO ยังเหลืออยู่เยอะนะครับส่วนสดก็เหลือเยอะเช่นกันนะทั้งคู่ มีต้นไม้ด้วยนะครับแหมปลูกต้นไม้รักธรรมชาติทีเดียวเชียวแล้วยังไงสดเหมือนเหลือแค่นี้เหรอครับเอ้าสดหายไปไหนหมดยังไง ดูจากรูปทรงแล้วสดเหลือน้อยกว่า ICO นะครับ และเรียบร้อยไนท์เหลือสองตัวทางฝั่งของสด อาชิมิตยังปาเรื่อยๆเลยครับปาเรื่อยๆปาเข้าไปยังไงครับปาไป และเรียบร้อยครับไนท์ตัวสุดท้ายของสดยืนได้หรือไม่เรียบร้อยโดนต่อยแล้ว ICO สั่งโถมนะครับผม แต้มที่สองจะเป็นของ ICO นะครับ เรียบร้อยนะฮะน่าจะหมดแล้ว กรรมการยังค่อยๆเดินดูก่อนและสดยังไม่ยังไม่ยอมครับสู้อยู่
มาทุกเกมเลย
ไล่ไล่สตอมกัตไปครับ ICO ตามมาฮะเรียบร้อยไม่ไปหนีไปไหนครับไม่ยอมใช่ไหมยังไงแล้วคนดูคนดู อ๋อมานั่งเลยครับ บอกว่ายอมแล้วนะครับ เรียบร้อยครับได้เป็นของ ICO นะ สองศูนย์ นะฮะ อีก สามสิบ วินะครับ ก็จะเริ่มแมตช์ที่สามกันแล้วนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เอาเลยครับ เริ่มเลยครับผม คู่ ICO กับสดยังไงครับ โอ้โห สดเล่นโถมไวครับ สดเล่นแพทโถม โถมไวยังไง โอ้โห ตอนนี้แค่เกมบอกว่าเริ่มปุ๊บ สดเอาเลยฮะ ไม่ให้ ICO ตั้งตัวครับ แล้วยังไงครับ จะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับ และเหมือนจะมั่วมากตอนนี้ยังไงฮะ โอ้โห ยังไงตอนนี้แหลกมากครับ ยังไหวอยู่ครับ ICO ยังไหวอยู่ และสดเหมือนจะโถมเร็วฮะ โถมเร็วแล้วยังไงตอนนี้ โถมเร็วไปเร็วหรือเปล่าครับ ICO มีสะดุ้งมั่งนะครับ เจอเมื่อกี้ไป แต่เหมือน ICO บอกไม่มีปัญหาครับ รับมือได้สบายๆ และเก็บสดไปยังไง อ๋อ ยังมีข้างหลังอยู่ ยังเหลืออยู่ครับ ข้างหลังยังเหลืออยู่ เดินต่อนิดนึงครับ แมตช์นี้เกมไวฮะ โอ้โห จบแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ICO เก็บแต้มไป สามศูนย์ นะฮะ เกมไวครับผมโอเคครับ เป็นอันเป็นว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ICO เก็บสดไปได้ สามศูนย์ นะครับ ICO จะไปเจอกับคิตตี้นะฮะ แล้วไปดูคู่ เอส เอ็ม แซด กับแมตช์กันว่าใครจะเจอกันต่อไปนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะที่มาร่วมแข่งขันนะครับผม เจอกันใหม่คู่หน้าครับผม สวัสดีครับ